สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับสาวสูแล้วจ้ะ มื้อนี้พามากิน อันข้าวจ้ะ น้ำพริกปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสวยจ้ะ อาหารกักตัวจ้ะ มื้อนี้ก็ มื้อที่8ที่9แล้วจ้ะ ไปตรวจเมื่อวานนี้ผล บ่พบเชื้อจ้ะแต่ว่าก็กักตัวต่อไปอีกอาทิตย์นึง มาจ้ะมากินแซ่บนำกันอันได้ถั่วจ้ะ มะระน้อยนึงแล้วก็ผักกาดขาว กินง่ายๆจ้ะมีหยังก็กินนั่นแหละจ้ะ น้ำพริกปลากระป๋อง เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ เอาอัน น้ำพริกปลาร้า แม่แล้วก็ คนๆจ้ะแซ่บ มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน กินกับบักถั่วเข้ากันมากเลยจ้ะน้ำพริกปลากระป๋อง บ่ได้บี้ให้มันเละเลยจ้ะ หุงข้าวแต่เช้าจ้ะลืมกด พอมากินแล้วข้าวบ่สุก <laughs> เป็นตาอยากหัวบ่ มะระ แซ่บจ้ะ แนวกินบ่แซ่บขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าสุ กักตัวจ้ามีหยังก็กินอันนั้น ผักกาดขาว กินน้ำอุ่นจ้ะ มะระขี้นก ข้าวหอมมะลิ แม่เพิ่นส่งมาแต่โดนแล้วจ้ะ หุงพอดีสิแซ่บมากเลย นี่หุงได้งาม แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วจ้ะน้ำพริกปลากระป๋อง ถั่วก็บ่กรอบปานใด <laughs> สีเสื้อ ลงคลิปช่วงนี้สังเกตมีแต่สีนี้ <laughs> มักสีส้มจ้ะ ตามจริงมักสีแดง น้ำอุ่น พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ